พี่น้องคิดคือผมบ่ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาของเฮานี่ดีที่สุดแล้วครับ ตอนนี้อากาศก็บริสุทธิ์เนาะ เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจได้ดีเลยครับ มื้อนี้โอเล่ก็เลยสิมาเฮ็ดกระท่อมน้อยนี่ครับ ใส่อยู่ข้างสระนี่เนาะ พอได้พักได้เซานะครับ เวลาเฮ็ดงานเมื่อยๆ พอได้มานอนอิงหลังอยู่นี่ครับ หรือบ่ก็ผูกเปลนะครับ ใส่สองเสานี่นอนเย็นสบายเด้อครับ อยู่ฮิมสระพี่น้องเอ้ย กะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ครูสาวบ่าวทหารเพิ่นสิพามาเฮ็ดอีหยังกันน้อนี่เนาะ มาเบิ่งนำกันครับ หลายๆคนก็พอสิเดาออกเนาะครับว่าเฮ็ดจั่งซี้ขึ้นมานี่ก็เป็นกระท่อมเท่านั้นแล้วนะ ก็แม่นอีหลีครับพี่น้อง ผมสิเฮ็ดกระท่อมน้อยนะครับ ใส่อยู่ฮิมสระนะครับ บรรยากาศมันสิเย็นๆ ลมวีๆ นะครับพี่น้อง สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ส่ำบ่ได้หยุดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย วันหยุดก็ส่ำบ่ได้หยุดเนาะ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางนาเฮาคือเก่าครับ คันว่าสิจ้างเพิ่นเฮ็ดก็ย้านเบิดหลายครับ ก็เลยว่าเออ เฮ็ดเอาเองนี่ล่ะ เฮาก็พอเป็นช่างแหน่เล็กๆน้อยๆก็พอจับได้อยู่ ผมกับครูพัชรีก็ซอยกันจับแล้วครับ คนละไม้คนละมือเนาะ ผู้นั้นขุดแหน่ ผู้นี้จับแหน่ จับไปครับ ซอยกันไปครับ แต่ก็คือว่าล่ะครับ อันนี้มันเป็นงานของผู้ชายเนาะ ผู้หญิงเพิ่นก็จับได้ซอยได้นิดๆน้อยๆนะครับ ส่วนหลักๆแล้วก็จะเป็นโอเล่นี่แหละครับ เป็นคนเฮ็ด สำหรับกระท่อมนี้นะครับ ก็สิบ่เป็นพิธีรีตองอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ จับได้แหน่บ่ได้แหน่ก็วิศวกะนั่นแหละครับ ก็บ่ได้เป๊ะๆอิหยังมากมายครับ แต่ก็ขอให้มันได้ใกล้เคียงอะเนาะ และตอนนี้นะครับกำลังจะขึ้นเสาอีกนะครับ เสาก็โยกไปโยกมาอยู่ มันหลุมใหญ่หลายนะครับ ตอนแรกผมขุดหลุมผิดครับพี่น้อง ก็เลยได้ขยายหลุม มันก็เลยใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ก็เลยจับยากแหน่ครับ พอดีจังหวะนี้ครับ น้ากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมานาครับ มาส่องเบิ่งข้าวว่าซั่นดอก โอเล่ก็เลยบอกให้มาจับซอยซะเลยครับ นี่นะครับ พอดีครับว่าซั่นบ่มีคนจับแท้ พัชรีเอาขึ้น คือสิเอาขึ้นบ่ได้นะครับ เบิ่งแล้ว ขนาดตอนนี้นะครับ ผู้ชายสามคนนะครับ เอาขึ้นยังว่าถือว่ายากอยู่ครับ ให้พ่อใหญ่ดันซอยไว้นะครับ เพราะว่ามันหนักแฮง มันรับน้ำหนักบ่ไหวว่าซั่นเถาะ น้าก็จับฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งผมก็ไปตีตะปูไว้ครับ อยู่หั่น ตีอัดเข้าไปก่อนนะครับ สามดอกให้มันอยู่ก่อนเนาะ ก็ส่ำเห็นนั่นแหละครับ ขอบสระเนาะพี่น้อง มันจะเป็นสูงเป็นต่ำนั่นแหละ มันเป็นพักนะครับ คนละชั้นกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้วัดระดับน้ำแล้วครับ เรียบร้อยเด้อ อ้าว หลังจากผมตีแล้วนะครับ ผมก็จะมาส่งค้อนให้น้าตีต่อได้บัดตานี้ ผมก็จะไปค้ำไว้ให้ลาวนะครับ น้าก็ใส่เป้ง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 แล้ว ย่องเจ้าของอีกครับว่า โอ้ย ว่าขนาดบ่แม่นช่างนะ ยังตีแม่นปานนี้ เพิ่นว่า โอ้ย คุยแท้ดอก <laughs> หลังจากนี้นะครับ เฮาก็จะไปพักกินข้าวเที่ยงกันนะครับ เพราะว่าน้ากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่เพิ่นจะมีไปต่ออยู่ จะไปทางศรีเมืองใหม่พุ้นล่ะครับ ไปเฮ็ดเวียกต่อ แต่ก็ยังดีครับ มีคนจับซอยคือเก่าครับ คุณพ่อของครูพัชรีเด้อครับนี่เด้อ พ่อเฒ่าผมนี่แหละเอง ลาวมาซอยจับนี่ แต่ปัญหาก็เกิดอีกแล้วครับ โอเล่แขวนคุไว้นะครับ ผัดไปตีตะปูรัดไว้ เอาคุออกบ่ได้ว่าซั่นนี่ <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ โอ้ย ไคแน่นะ มันมีทางออกว่าซั่น หม่องนี้ยังบ่ได้ตีนะ ลูดออกมาทางปลายคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย ความคิดของผมก็ได้ ครูพัชรีเพิ่นเป็นผู้ถ่ายวิดีโอให้ เพิ่นก็แซวอยู่ อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์ในเน็ต เป็นเรื่องจริง เพิ่นว่า เพิ่นก็หัว <laughs> หลังจากนี้นะครับ โอเล่ขึ้นไปตีตะปูต่อครับ ก็อยู่เทิงเสาคือเก่านี่ล่ะ ก็พยายามเน้นเทิงหัวเสานะครับ มันจั่งสิบ่หักเนาะ ให้มันรับน้ำหนักมาที่หม่องเสามันจะไคกว่านะครับ เพราะว่าไม้กับไม้มันบ่แข็งแรงปานใดแล้ว ไม้มันผุแล้ว เป็นไม้เก่าแล้วนะครับ ผมก็ว่าสินั่งพักจักคราวหนึ่งนะครับ ยังดีคุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าลงมา ลงมา พักข้างล่างไปก่อน มาเซาเมื่อยก่อนว่าซั่น แต่ผมบัดขึ้นแล้วก็ขี้คร้านลงนะครับพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ เอาพ่อนั่งอยู่เทิงนี่ก็ได้ครับว่าซั่น สินั่งพักจักคราวอยู่นี่แหละว่าซั่น เพิ่นก็อยากให้ลงไปเนาะ มันจั่งมีแฮงนะ ไปหากินน้ำกินท่าก่อนเพิ่นว่า ผมก็นั่งเล่นจักคราวก่อน สีเย็นๆ เนาะ อยากเอาขึ้นให้มันแล้วนะ ในใจผมอะเนาะ มันเหลืออีกสองตัวนี่ครับตอนนี้ บรรยากาศอยู่ข้างเทิงมันก็ดีเนาะครับเนาะ ลมพัดวีวีแนมไปสุดสายตาครับ เห็นขอบสระ เห็นไปทางทุ่งนาพุ้น ทีนี้พ่อลาวก็ถึงเวลากลับแล้วครับ ลาวมีงานไปต่ออยู่เนาะ ผมก็เลยลงมาตัดเองนะครับ ตัดเองขึ้นไปตีเองเด้ บัดตานี้บ่มีคนซอยแล้ว ก็สิเอิ้นครูพัชรีหั้นแหล้วเพิ่นขึ้นมาพุ้น ทางพุ้นเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยอยู่ครับพุ้น ก็เลยแซวถาม เป็นจั่งใดทางพุ้น ใส่ปุ๋ยเป็นจั่งใดว่าซั่น ยังบักหลายหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าบ่แม่นแล้ว เจ้าปลูกหลายเจ้าก็ใส่หลายหั้นตั่วว่าซั่น <laughs> ว่าสิเอิ้นเพิ่นมาซอยงานแหน่จักหน่อยครับ เพิ่นก็มานั่งหัวผมแล้ว บัดตานี้ผมมื่นในก้นขี้ทั่งใส่หม่องนี้ครับ สไลด์หินลงไปเนาะ ดังแอ๊บเลยว่าซั่น โอ้ เพิ่นน่ะหัวอยู่แทนที่จะลุกมาซอยเฮาก่อนว่าซั่น นี่ล่ะคนฮักจริงเพิ่นว่า ขอนั่งหัวก่อนซาว่าซั่น <laughs> หลังจากนั้นก็เริ่มงานต่อครับ เป็นตีไม้นี่ครับ ตัดไม้มาค้ำไว้ เพราะว่าผมบ่ได้บากนะครับ ผมลืมบาก ผมบากหน้าเดียวเนาะ ย้านมันบ่อยู่นะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงให้มันว่าซั่นเถาะพี่น้อง ต่อจากหั้นนะครับ ผมก็ขึ้นไปตีแปแล้วครับ นี่ไม้หน้าสามมีอยู่จักท่อนหรอก นับเบิ่งแล้วมีประมาณห้าท่อนนี่ครับ แต่เฮาต้องใช้หกนะ สงสัยสิได้ต่ออีกไม้หนึ่งนะครับ ผมก็ขึ้นไปตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไล่ไปไล่มานะครับ แปข้างเทิงนี่ก็บ่หวาดเสียวแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะ นี่ ได้ล่างได้เทิงแล้วก็เหลือวัดกลางนะครับ บัดตานี้ ตีเข้าไป ตีเข้าไปนะครับ ตะปูตีแน่นๆ ย่ำไปทีละสองดอกพุ้นเด้อครับพี่น้อง ย้านลมมาเนาะ หลังจากตีแปทั้งสองข้างนะ ผมก็ลงมาแล้ว โอ้ย แล้วๆ ซั่นมีแฮงแล้ว แนมขึ้นไปข้างเทิง พัดลืมหมวกอยู่ข้างเทิงอีก โอ้ย จะให้ขึ้นไป พัชรีบอก ขึ้นไป ขึ้นไปเอาแม่ซั่น จะขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะเฒ่า ว่าซั่น โอ้ย ไม้สาวก็มี ว่าซั่น นี่ ไปเอาไม้มาสอยเอาก็แล้วตั๋ว ยังจะให้คนขึ้นอยู่ ว่าซั่น <laughs> ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่ตอนนี้ขาสั่นเบิดแล้ว ว่าซั่น นี่ เห็นบ่ เคลียร์ลงมาจั่งซี้ก็ได้แล้ว สิเอามาใส่หัวให้เพิ่นได้บัดตานี้ พู้นแล้ว เอาไม้เขกหัวปอกบาดหนึ่งเข้าไป จื่อบ่บัดตานี้ <laughs>